สื่อศิลปะและการออกแบบสื่อของพวกเราเนี่ยจึงเป็นเหมือนพื้นที่ที่ทำให้ความเป็นไปไม่ได้ทำให้มันเป็นไปได้ สวัสดีครับผมชื่อสรยุทธ เอี่ยมเอื้อยุทธครับเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาสื่อศิลปะและการออกแบบสื่อครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับที่สนใจเข้าร่วมสมัครมาเรียนหนังสือกับพวกเรานะครับก็ผมยินดีต้อนรับล่วงหน้าครับ จริงๆแล้วสาขาวิชาสื่อศิลปะและการออกแบบสื่อนะครับคณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยมันเป็นสาขาวิชาแรกๆในประเทศไทยนะครับที่พยายามที่จะผสมผสานกันในเชิงความรู้นะครับการผสมผสานกันอย่างแรกก็คือการพยายามที่จะพูดถึงทักษะฝีมือทางศิลปะที่มันเกี่ยวข้องกับด้านสื่อสมัยใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ภาพถ่ายแอนิเมชันหรือว่าการออกแบบรวมไปถึงการทำงานศิลปะแบบผสมผสานด้วยกันแต่ในขณะเดียวกันนะครับเราได้เอาทักษะทางศิลปะเนี่ยไปผสมผสานกับกระบวนการคิดนะครับในเชิงปรัชญาสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์ครับทุกคนก็คงจะสงสัยใช่ไหมครับว่าการผสมผสานกันระหว่างกระบวนการทำงานทางศิลปะแล้วก็กระบวนการคิดในเชิงปรัชญาสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์เนี่ยนะครับมันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับผมพูดง่ายๆได้แบบนี้ว่าทุกวันนี้เนี่ยการใช้ทักษะฝีมือในการทำงานในโลกสมัยใหม่เนี่ยนะครับกระบวนการเรียนรู้นะครับในเชิงทักษะฝีมือเนี่ยเราสามารถที่จะเรียนรู้นอกห้องเรียนได้การเรียนรู้ในมหาวิทยาลัยและการเรียนรู้นอกมหาวิทยาลัยเนี่ยทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้มันได้ด้วยตัวเองและเรียนรู้ได้อยู่ทุกวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในตัวหลักสูตรของเราเนี่ยนะครับเราจึงให้ความสำคัญกับกระบวนการคิดนะครับรวมไปถึงกระบวนการ คิดค้นสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆซึ่งไอ้กระบวนการคิดในส่วนนี้เองเนี่ยนะครับมันจำเป็นที่จะต้องเรียนนะครับทางด้านปรัชญาทฤษฎีแนวความคิดนะครับเพื่อให้เกิดกระบวนการวิจัยทางศิลปะแล้วก็สร้างความแตกต่างออกไปจุดนี้เองเนี่ยมันจะกลายเป็นจุดที่ทำให้มหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับกลายเป็นสิ่งที่สามารถที่จะปักธงไปข้างหน้าได้กำหนดความต้องการหรือกำหนดกระแสทิศทางของสังคมข้างนอกได้ไม่เช่นนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราเรียนแต่ทักษะในเชิงศิลปะเพียงอย่างเดียวนะครับมันก็เหมือนกับเราพยายามจะวิ่งตามกระแสตลาดข้างนอกเพียงอย่างเดียวนั้นในด้านหนึ่งเนี่ยนะครับสาขาของเราก็จะเป็นสาขาที่ค่อนข้างที่จะให้เสรีภาพนะครับในการแสดงออกแล้วก็เคารพในความคิดเห็นของนักศึกษาถึงแม้ว่านักศึกษาจะคิดแตกต่างออกไปจากอาจารย์เองก็ตามนะครับบรรยากาศของห้องเรียนมันจึงกลายเป็นบรรยากาศของการสนทนานะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอาจารย์เนี่ยจะเป็นเหมือนไกด์นำทางและเป็นเหมือนคู่สนทนากับนักศึกษาครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับกระบวนการเรียนทางด้านสื่อศิลปะและการออกแบบสื่อของพวกเราเนี่ยจึงเป็นเหมือนพื้นที่ที่ทำให้ความเป็นไปไม่ได้ทำให้มันเป็นไปได้มันจึงเป็นเหมือนกับคำขวัญที่มันเรียกว่าพื้นที่ใหม่สำหรับการขบคิดและการสร้างสรรค์ผลงานครับ ครับผมเข้าใจดีว่ารอบ portfolio เองเนี่ยนะครับในรอบแรกมันกลายเป็นรอบที่มีความสำคัญค่อนข้างมากโดยปรัชญาของสาขาวิชาเราแล้วเนี่ยเราจะนิยามความหมายเกี่ยวกับสื่อศิลปะเนี่ยค่อนข้างกว้างไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาพยนตร์ภาพถ่ายหรือเป็นงานแอนิเมชันนักศึกษาหลายๆคนนักเรียนหลายๆคนเนี่ยนะครับสนใจที่จะทำงานเกี่ยวกับแอนิเมชันอินโฟกราฟิกหรือการทำงานในเชิงดีไซน์นะครับออกมาเราเปิดรับนะครับประเภทของงานศิลปะทุกประเภทเพียงแต่ว่าเรามีข้อเสนอ นะครับให้กับทุกๆคนอย่างนี้นะครับว่าโดยทุกๆปีเนี่ยนักเรียนหลายคนเนี่ยมักจะออกแบบตัว character มาให้พวกเราเราชอบมากแล้วเห็นว่าทักษะฝีมือของแต่ละคนเนี่ยกินกันยากมากทุกคนออกแบบ character มาได้ให้เราเห็นแต่สิ่งที่เราอยากเห็นมากยิ่งขึ้นก็คือการอธิบายเรื่องราวที่ character นั้นๆอยู่ในเรื่องราวที่คุณอยากจะเล่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสำคัญกว่าการออกแบบ character ก็คือการสร้างเรื่องราวหรือการทำ story ขึ้นมาเราจะสนใจเป็นพิเศษสำหรับคนที่ส่งเรื่องราวเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับอาจจะเป็น storyboard แบบที่ทุกคนเขียนให้เราเห็นนะครับว่าแต่ละช่องแต่ละฉากนะครับมีการเปลี่ยนมุมกล้องอย่างไรแต่ storyboard อีกอันนึงก็คือการทำให้เป็นเรื่องราวให้เห็นอาจจะส่งมาเป็นเรื่องสั้น 1-2 หน้าก็ได้หรืออาจจะทำเป็นสรุปเรื่องย่อนะครับมาให้เราเห็นก็ได้ว่าตัว character ที่ทุกคนเนี่ยออกแบบมาเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรสำหรับผมจุดนี้จะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเราแตกต่างกว่าคนอื่นนอกเหนือไปจากการออกแบบตัว character แล้วก็สร้างเรื่องราวออกมาแล้วเนี่ยใครอยากทำเป็นหนังส่งมาได้ทุกปีจะมีคนทำหนังสั้นส่งมาให้เราได้พิจารณานะครับเป็นความยาวเท่าไหร่ก็ได้กรรมการทุกคนให้ความสำคัญหมดนะครับส่งมาเป็นลิงก์นะครับหรือส่งมาเป็น QR code ให้เราดูก็ได้นะครับนอกจากการออกแบบ character การสร้างเรื่องเล่าและภาพยนตร์แล้วนะครับบางคนถนัดภาพถ่ายก็สามารถที่จะส่งภาพถ่ายออกมาให้เราได้เห็นถึงทักษะฝีมือคัดมานะครับไม่เกิน5ภาพพร้อมกับตั้งชื่อหัวข้อนะครับว่าทำไมเราจึงเลือก5ภาพนี้ขึ้นมาส่วนที่เหลือนะครับเราก็จะพูดถึงตัวงานศิลปะประเภทอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทักษะเรื่องการ drawing ซึ่งเป็นทักษะพื้นฐานมากสำหรับการทำงานศิลปะในทุกๆประเภทนะครับอันนี้ส่งมาได้เลยรวมไปถึงทักษะงานฝีมือประเภทอื่นๆด้วยบางปีนะครับส่งมาเป็นเหมือนงานคอลลาจส่งมาให้เรานะครับเราก็รับบางคนทำงานเป็นงาน sound นะครับเป็นเหมือนกับแต่งเพลงงานเชิงทดลองนะครับก็ส่งมาให้เราได้ ครับพูดง่ายๆก็คือว่าเราก็เปิดรับผลงานทุกประเภทนะครับซึ่งผมคิดว่ายิ่งเปิดมากเท่าไหร่มันจะยิ่งเพิ่มความเป็นไปได้นะครับในการที่จะทำให้กรรมการทุกคนเนี่ยได้เห็นถึงทักษะฝีมือมันเหมือนกับเราอยากรู้จักใครสักคนหนึ่งถ้าเราได้เห็นถึงผลงานเขามากยิ่งขึ้นเราก็รู้จักคนคนนั้นมากขึ้น เช่นเดียวกันครับ นอกจากผลงานทางศิลปะแล้วเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องแนะนำตัวพูดถึงประวัติการเรียนผลการศึกษารวมไปถึงการเขียนเขาเรียกว่าการเขียนความเรียงสั้นๆนะครับหนึ่งหน้าขึ้นไปนะครับเป็นการแนะนำตัวแล้วก็ให้เหตุผลว่าทำไมคุณถึงสนใจมาเรียนกับเราและทำไมคุณถึงสนใจกระบวนการทำงานทางศิลปะรวมไปถึงความใฝ่ฝันของคุณเองว่าโตขึ้นคุณอยากทำอะไร และคุณคาดหวังอะไร กับการเรียนในมหาวิทยาลัย ครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีเตรียมตัวมาดีๆนะครับทำตามแบบที่พวกเราได้อธิบายเอาไว้เป็นเบื้องต้นเราจะอ่านงานของทุกคนอย่างละเอียดนะครับแล้วพวกเราตั้งหน้าตั้งตารอนะครับ portfolio นะครับของทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับล่วงหน้าครับ